ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดีทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีกะ สิมาลงตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาคือเก่านะครับวันจันทร์นะครับ ลาววันจันทร์ที่สิบเอ็ดนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับสิมาลง ชุดฟันธงให้พี่น้องเฮานะครับลาวพัฒนา ครับมื้อนี้เซียนนาดีกะมาปงพระวันนะครับองค์พระเมียธรณีนะครับเพราะว่าบาไว้ เดี๋ยวที่เลขเขานะครับพี่น้องที่ยังพันในปงผ้าหวานนะครับ ก็เลยมาปงผ้าหวานต่อนะครับ ปงผ้าหวานแล้วนะครับก็มาขอตัวเลขแนวทางต่อแต่เซียนนาดีบ่ได้จุดธูปเด้อ เสียงไทยนะครับ ธูปสิบหกดอกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีความหมายเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อีกดอกหนึ่งบ่ใหม่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาหมายความว่าจังไดเพราะว่าเลขวิ่งเลขรูดของเซียนนาดีรอบนี้ ครับสิมาตัวใด องค์พระแม่ธรณีนะครับ ศักดิ์สิทธิ์แห้งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีเสียงขอเลขวิ่งลูดน้ำนะครับ รอบนี้ลาวพัฒนา เอาอยู่ในใจของเซียนนาดีแล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าธูปสิบหกดอก บ่ใหม่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี สิเหลืออยู่เท่าใดนะครับเนาะ เอากับดอกที่บ่ใหม่ก็มีความหมายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าจะมาหนึ่งนะครับเอาไปเบิ่งสูตรของเซียนนาดีนำกันนะครับ สูตรเลข วิ่งนะครับเลขวิ่งเลขรูดลาวพัฒนาครับรอบนี้สิมาตัวใดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เอามาลุ้นมาชมไปนำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี หลังจากปงผ้าหวานแล้วนะครับเซียนนาดีก็ สิมาลงแนวทาง สุดเน้นๆให้พี่น้องเฮานะครับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาพี่น้อง เอฟ ซี มาติดตามไปนำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนะครับมีอยู่สี่สูตรนะครับเนาะ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับวิ่งสี่กับเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีสี่ มีเจ็ดนะครับแต่ว่าอยู่ในชุดเต็มนะครับของเซียนนาดีบ่มีสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดเต็มนะครับไม่มีสี่นะครับ แล้วก็สองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็สาม แล้วก็ศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็หนึ่ง แล้วก็มีแปดนะครับ เอาเลขวิ่งเลขรูดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในใจของเซียนนาดีอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็จะมาตัดให้พี่น้องเฮาให้มันเหลือหน่อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีสิเอาหลัก ศูนย์กับหนึ่งนะครับเลขวิ่งรอบนี้นะครับ ครับจะมาเอาหลักศูนย์กับหลักหนึ่งนะครับ ครับหลักศูนย์กับหลักหนึ่งให้พี่น้องเฮานะครับ ครับว่าตัวเลขสิมาตัวใดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับชุดเต็มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือสูตรของเซียนนาดีนะครับทั้งเบิดมีอยู่สี่สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร ครับสิมาตัดให้พี่น้องเฮาให้มันเหลือหน่อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาโดยเฉพาะเลขหลักศูนย์กับหลักหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดี สิมาคัดเน้นๆให้พี่น้องเฮานะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี สนใจเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มฟรีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สองนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ก็สิได้แนวทาง ลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยได้พี่น้อง เอฟ ซี กลุ่มรายเดือนนะครับ ตัวเลขจะเน้นๆในกลุ่มรายเดือนนะครับ กับกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ กลุ่มรายเดือนนะครับ ไล่เข้ามานะครับศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่คือ อี พี หนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดประจำวันจันทร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอามาตามต่อกันเลยพี่น้อง เอฟ ซี บ่เป็นการเสียเวลานะครับ ครับรัฐบาลไทยเซียนนาดีก็ลงแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ลงให้พี่น้องเขาแล้วนะครับรัฐบาลไทยนะครับ จันทร์ที่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ สอง ห้า หก เจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเลขวิ่งเลขรูดรอบนี้นะครับมาตัวใดนะครับเนาะ ลาวพัฒนา ครับของเซียนนาดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขวิ่งรูดครับพี่น้อง เอฟ ซี หามาวิเคราะห์เบิ้งนะครับ ครับเซียนนาดีก็จะเอา หลักเจ็ดมาประกอบน้ำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งกับเจ็ดตัวเลขทั้งเบิดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีอยู่ นะครับ เซียนนาดีเสียวหลักศูนย์นะครับกับหลักเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักหนึ่งเอามีหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่โอกาสมา ก็หลายคือกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอกาสมาก็เยอะเหมือนกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเลขนะครับมันขามงวดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันขามงวดเฮ็ดให้ เกิดความบ่มั่นใจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าเซียนนาดีสิฟันลงตามสูตรนะครับเนาะ เอาพี่น้องเฮาเบาได้เบานะครับ รอบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น เลขขามงวดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ฟันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเจ็ดให้สามดาวครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์ให้ห้าดาวนะครับฟันศูนย์ลองเจ็ดนะครับ ครับฟันศูนย์ลองเจ็ด ครับฟันศูนย์ลองเจ็ดนะครับจับคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี จับคู่ เอามาเดี๋ยว สี่ศูนย์เอา เอาไปครั้งนี้ก็ได้ครับสี่ศูนย์นะครับ ห้าศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี หกศูนย์ เจ็ดสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เจ็ดห้า เจ็ดหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับลาวพัฒนานะครับ ครับส่วน หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดพี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะครับนะ เพราะว่าเป็นหลักหนึ่งก็มาแรงคือกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับชุดเต็มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอไว้นำนะครับ เอาเส้นดีเอาหลักศูนย์กับหลักเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักศูนย์กับหลักเจ็ด ครับสนใจเข้ากลุ่มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ ห้าสอง หนึ่งศูนย์เก้าสอง นะครับอีกกลุ่มรายเดือนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์เก้าสาม ห้าเจ็ดศูนย์นะครับ ห้าหก เจ็ดเจ็ด ครับกูอันนี้กลุ่มฟรีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กลุ่มฟรี เบอร์นี้นะครับเนาะ กลุ่มรายเดือนนะครับ ครับพี่น้องเฮ้าแคปหน้าจอไว้ครับ มาแล้วครับชุด ฟันธงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาบนเน้นได้พี่น้อง เอฟ ซี เพราะอันเป็นหลักอยู่นะครับหลักศูนย์นะครับกับหลักเจ็ดนะครับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ โชคมันไปน้ำกันกับลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับ